ผู้ชายรุ่นน้องส่วนใหญ่นะคะที่คบหากับรุ่นพี่ต่างยอมรับนะคะว่า ผู้หญิงที่อายุมากกว่าเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์มีความชัดเจนแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองรักต่างวัยทำไมสาวรุ่นใหญ่ถึงโดนใจหนุ่มรุ่นน้องสำหรับคู่ไหนนะคะที่เป็นรักต่างวัยพี่สาวน้องชายที่เป็นคู่รักกันแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะคู่เรามันผิดปกติหรือเปล่านะมาฟังกันนะคะแม่จ๋ามีงานวิจัยนะคะที่เขาทำกันเป็นเรื่องเป็นราวในต่างประเทศนะคะวิจัยว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้สาวรุ่นใหญ่เนี่ยโดนใจหนุ่มรุ่นน้องหนึ่งนะคะคนที่ยึดมั่นในความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยมักจะมีแนวโน้มที่จะคบกับคู่ที่มีอายุหรือมีการศึกษาที่แตกต่างกันเพราะว่าบุคคลต่างๆเหล่านี้นะคะเปิดกว้างแล้วก็ก้าวข้ามกรอบเกณฑ์เดิมๆที่ผู้ชายจะต้องแก่กว่าหรือว่ามีการศึกษาที่สูงกว่าผู้หญิงผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยมักจะมีรสนิยมที่หลากหลายแล้วก็เปิดกว้างกว่าซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์ทางเพศที่มีนะคะมีความสุขมากขึ้นเมื่อฝ่ายหญิงรู้สึกปลอดภัยและได้รับการตอบสนองความต้องการที่ตัวเองต้องการจริงๆค่ะสามารถบอกความต้องการของตัวเองกับผู้ชายอายุน้อยได้ทำให้ผู้หญิงที่คบกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่านะคะมีความกล้ามากขึ้นที่จะริเริ่มความสัมพันธ์ทางเพศแล้วก็สามารถเปิดเผยความต้องการความรู้สึกของตัวเองได้อย่างเต็มที่เมื่ออยู่กับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าเพราะผู้หญิงที่อายุมากกว่านะคะมองว่าผู้ชายที่อายุน้อยกว่าเนี่ยมีความเปิดกว้างแล้วก็ยอมรับมากกว่าส่งผลให้ความสัมพันธ์ครั้งนั้นนะคะเต็มไปด้วยความสุขแล้วก็สามารถเติมเต็มความต้องการของผู้หญิงที่อายุมากกว่าได้มากขึ้นและข้อสามนะคะอันนี้เป็นข้อที่แบบว่าแม่จ๋าชอบเป็นการส่วนตัวมากๆเลยนะคะนอกจากงานวิจัยแล้วนะคะเขายังบอกว่า ผู้ชายรุ่นน้องส่วนใหญ่นะคะที่คบหากับรุ่นพี่ที่คบหากับสาวรุ่นพี่นะคะต่างยอมรับนะคะว่า ผู้หญิงที่อายุมากกว่าเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์มีความชัดเจนแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองและนอกจากนี้แล้วนะคะประสบการณ์แล้วก็วุฒิภาวะในการใช้ชีวิตของผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเนี่ยสามารถสร้างบรรยากาศที่สงบสุขสบายใจให้กับความสัมพันธ์ แล้วก็ส่งเสริมให้ทั้งสองคนเนี่ยสามารถสื่อสารเรื่องต่างๆกันได้อย่างเปิดเผยและเติบโตไปด้วยกันยิ่งเขาเก็บข้อมูลนะคะยิ่งสำรวจลึกซึ้งลงไปนะคะเขาพบว่า เสน่ห์ของผู้หญิงรุ่นพี่เนี่ยซ่อนอยู่ในความมั่นใจรู้จักตัวเองดีแล้วก็มีความฉลาดรอบรู้ทำให้พวกเธอนะคะเป็นคู่รักที่ชวนหลงไหล ทั้งความแกร่งทางเพศอิสรภาพทางการเงินการไม่ยึดติดกับกรอบเวลาคือพอสาวๆที่มีอายุขึ้นมานิดนึงเนี่ยเธอจะมีอะไรให้โฟกัสมากกว่าเรื่องแฟนยังมีงานที่ต้องทำมี passion ในชีวิตที่ยังอยากทำมีสิ่งต่างๆที่เธออยากค้นหา เธอจึงไม่เอาตัวนะคะไปติดพันกับผู้ชายมากเกินไป อันนี้เป็นเสน่ห์ข้อหนึ่งเลยของผู้หญิงสาวรุ่นพี่ เธอจะไม่งอแงไม่งองแงงนะคะ เพราะเธอรู้ว่าตัวเธอเองเนี่ยยังมีอะไรที่เธออยากทำ และตัวเธอมีคุณค่ามากแค่ไหน จะไม่ตามจิกตามติดแฟนหนุ่มมากเกินไปค่ะ อันนี้เป็นเสน่ห์หนึ่งเลยที่ทำให้เด็กหนุ่มทั้งหลายนะคะ ติดใจสาวๆรุ่นพี่ และอีกหนึ่งมิติทางจิตวิทยานะคะ เขาเปิดเผยว่าการที่ผู้หญิงที่อายุมากกว่าได้คบกับผู้ชายรุ่นน้องเนี่ย มันมีผลในการชะลอวัยให้กับผู้หญิงคนนั้นค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่าเวลาที่ผู้หญิงอายุมากกว่าไปอยู่กับผู้ชายรุ่นน้องนะคะ เนื่องด้วยผู้ชายที่ยังอายุน้อยเนี่ยจะมีความสดชื่น กระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉง มีพลังงาน แล้วก็มีความกระตือรือร้นมากกว่าตัวเอง จึงทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคอยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกระฉับกระเฉง มีพลังงานตามเขาไปด้วย ก็เลยมีผลต่อการชะลอวัยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือปัจจัยเรื่องวัฒนธรรม แล้วก็สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆค่ะ ที่เข้ามามีบทบาท แล้วก็ส่งเสริม แล้วก็ลดทอนภาพลักษณ์ด้านลบของความสัมพันธ์ต่างวัยค่ะ มันเลยก่อให้เกิดการยอมรับกันอย่างกว้างขวางค่ะ เกี่ยวกับความรักต่างวัย หรือต่างฐานะต่างการศึกษาระหว่างชายกับหญิงไม่ได้อยู่ในกรอบเดิมๆอีกต่อไปนะคะ ว่าผู้หญิงจะต้องอายุน้อยกว่า ผู้ชายอายุมากกว่า หรือผู้ชายจะต้องมีการศึกษาฐานะต่างๆดีกว่าผู้หญิง